ยารัตน์นะครับ บาทคุณสมศักดิ์ปัญโยกิจ ร่วมสร้างบ่ออีกยี่สิบบาทนางอัมพรสุขจิตและครอบครัวบริจาคเลยนะครับแม่หย่อนลงช่วยช่วยปัจจัยหย่อนลงตู้ไว้ด้วยครับผม คุณแม่ช่วยกันเขียวหรือเปล่าและครอบครัวหนึ่งร้อยสามสิบหกสุขุมวิทหกสิบสอง นะครับพัฒนานิคมสร้างบ่ออีกหนึ่งร้อยบาท ตู้รับบริจาค จากพระโขนงกทมสร้างโบสถ์อีกสามสิบบาทร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทปัจจัยอยู่ในตู้รับบริจาคแดงบริจาคอีกหนึ่งร้อยบาท สร้างโบสถ์สี่สิบบาทเป็นการเพียงแค่จิต อาจิต หนึ่งร้อยบาท คุณสมยศนะครับคุณสมยศสร้างโบสถ์นะครับอนุสรณ์วัชนากุลสร้างโบสถ์พระธาตุเรณูอีกยี่สิบบาทคุณสมศักดิ์ปัญโยกิจสร้างโบสถ์อีกครับบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการสร้างโบสถ์กับทางวัดเป็นปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยหย่อนในตู้รับบริจาคเลยคุณแม่หย่อนทำบุญให้กับสถานนะครับเพื่อใส่สะดือโบสถ์นะครับหรือสะดือหลุม คุณแม่บางออนเขียนให้คุณแม่หน่อยพี่แดง เด็ดพี่แดงช่วยเขียน จากกรุงเทพนะครับ คุณพิวัฒน์นะครับพิวัฒน์ไม้จำนงสมจิตนะครับสองทับสิบห้าสุวรรณภูมิสมุทรปราการสร้างโบสถ์อีกหนึ่งร้อยบาทปัจจัยให้หยด ศูนย์การค้าอมรรัตน์วรรัตน์นะครับสร้างโบสถ์อีกหนึ่งร้อยบาท คุณคุณวสารคล่องแม่ทองสุขนะครับอีกหนึ่งร้อยบาท อีกหนึ่งร้อยบาท นางสาวราตรีสุวิไลคงเจริญหนึ่งร้อยบาท อีกห้าสิบ ใจให้กับผู้ ไกล นะครับ สุพรรณ คุณฉันทนาพร้อมด้วยครอบครัวเป็นภาระสามสิบสามการสร้างโบสถ์อีกหนึ่งร้อยบาท อีกหนึ่งร้อยบาทในอ้อมีมั่งคั่งและครอบครัว สิบสี่ทับหนึ่งศูนย์เจ็ด นะครับและ สิบสี่ทับหนึ่งศูนย์แปด ร่วมสร้างประแดงบริจาคอีกหนึ่งร้อยบาทดีนะครับ บางเพร่วมบริจาคแดงแดงแดง บาทแล้วคุณสุภาพร้อมด้วยครอบครัวแม่ปัจจัยอยู่ในตู้รับบริจาคเลยแม่ไม่ต้องส่งให้ผมครับนางจารุตาทานใจธรรม สร้างโบสถ์อีกห้าสิบบาท ทิติกาปอแบงแทรกมือนะครับห้วยขวาง จาก แขวงมีการเปลี่ยนดอนเมืองโบสถ์อีกหนึ่งร้อยบาทอีกหนึ่งร้อยบาทไปแซ่มือนะครับห้วยขวาง คงยื่นนะครับร่วมสร้างโบสถ์อีกหนึ่งร้อยบาทด้วยอีกหนึ่งร้อยบาท คุณยาพร้อมครอบครัวจากกทมสร้างโบสถ์อีกหนึ่งร้อยบาทก็มีนางสมจิตนะครับสร้างโบสถ์อีกยี่สิบบาทคุณจรง รุใน หกสิบบาท สร้างโบสถ์อีกหนึ่งร้อยบาทชื่อของคุณแม่ทั้งหลายสินด้วยกันซึ่งเราจะตัดมาลีแก้วมีสี จากกทม ขณะเดียวกันนะครับคุณยิ่งอรุณสร้างโบสถ์ด้วยอีกหนึ่งร้อยบาท ในขณะเดียวกันตรงครับผมว่าบางกอกกลางขอโทษเลยคุณแม่จากพระประแดงสร้างโบสถ์อีกหนึ่งบาทในขณะเดียวกันคุณรักนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้าทับหนึ่งเจ็ดห้า หนึ่งร้อยบาทคุณสุดเกิดวรัตน์ บริจาคอีกพระโขนงสิหนึ่งร้อยบาทประจำอีกหนึ่งร้อยบาทอีกหนึ่งบาทตามส่งมาพี่เดชเลย เออ มาสร้างโบสถ์บอกว่าไม่ต้องให้นับจำนวนเงินใส่ทั้งกำเลยเอาพี่เดชไปใส่ในตู้รีเรืองสิริไม่ได้บอกเงินมาสร้างโบสถ์อีกนภรัตน์สิริอุทัยครัวจันศรีจากอุดรธานี สองร้อยบาทแม่น้องมูลจากอุดรธานี หนึ่งร้อยบาทครอบครัวแก้วโบสถ์อีกหนึ่งร้อยบาทเชิญฉายเก่งสกุล แล้วก็เก่งสามหนึ่งสองทับสามสี่ดอนเมืองสร้างโบสถ์อีกหนึ่งร้อยบาทหนึ่งร้อยบาท